โทมัส ซูเช็คอยากจะเห็นมิคาอิล อันโตนิโอทำตามคำพูดด้วยการยิงประตูใส่ Liverpool และก็เวสต์แฮมจะบุกมาชนะได้ถึงถิ่นที่แอนฟิลด์นะ โดมินิก โซบ็อกสไลด์กองกลางสารพัดประโยชน์ของ Liverpool มันยอดเยี่ยมจริงๆนะนาย ช็อกมากเลยนะ Liverpool พร้อมจะปล่อยดาวเตะดาวดังรายแรกเดือนมกราคมแก้ปัญหาค่าเหนื่อยแพงในครั้งนี้ เขาคือตำนาน Liverpool เหตุผลที่ Mohamed Salah เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางโทมัส ซูเช็คนะฮะกองกลางชาวเช็กของสโมสรเวสต์แฮมเห็นด้วยกับคำพูดของมิคาเอล อันโตนิโอก่อนหน้าเพื่อนร่วมทีมเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่สโมสรเวสต์แฮมของเขานั้นจะสามารถจบฤดูกาลใกล้ในอันดับที่เหนือกว่า Liverpool ได้ในฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของมิคาเอล อันโตนิโอจะเป็นจะต้องพิสูจน์คำพูดของตนเองนะว่าถูกต้องด้วยการยิงประตูใส่ Liverpool และเก็บชัยชนะให้จงได้ในเกมพรีเมียร์ลีกในวันที่เวสต์แฮมจะบุกไปเยือน Liverpool ที่สนามแอนฟิลด์โดยทางโทมัส ซูเช็คได้พูดถึงเรื่องนี้ในรายการฟุตบอลเรอร์ฟุตบอลพอดแคสต์ด้วยการออกมากระตุ้นให้กับทางมิคาอิล อันโตนิโอกองหน้าเพื่อนร่วมทีมของเขาทำตามคำพูดที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้โดยเขาได้กล่าวนะว่าผมต้องการยืนหยัดคำพูดของมิคาอิล อันโตนิโอและต้องการความแน่ใจนะว่าเขาจะทำตามคำพูดของเขาได้และจุดเริ่มต้นที่เวสต์แฮมจะจบอันดับที่เหนือกว่า Liverpool นั้นเราจำเป็นจะต้องบุกไปให้ชนะ Liverpool ให้จงได้ที่สนามแอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกในวันนี้และมิคาอิล อันโตนิโอจำเป็นจะต้องยิงประตู พิสูจน์คำพูดของเขาว่าเป็นเรื่องจริงดังนั้นถ้าหากว่าในเกมนัดนี้มิคาเอล อันโตนิโอยิงประตูใส่ Liverpool ได้และเวสต์แฮมทีมของเรานั้นบุกมาเอาชนะชนะ Liverpool ได้ถึงสนามแอนฟิลด์ของพวกเขาได้แล้วล่ะก็ผมก็จะมีความสุขกับเรื่องดังกล่าวนี้เป็นอย่างมากและผมมองว่าทีมของเรานั้นก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่จะสามารถบุกมาโค่น Liverpool ได้ผมไม่ได้พูดอะไรเกินไปจากความเป็นจริงตอนนี้เวสต์แฮมของเรานั้นกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีและทำอันดับในตารางคะแนนได้ดีเป็นอย่างมากดังนั้นถ้าผมจะบอกว่าทีมของเรานั้นมีโอกาสบุกมาเอาชนะ Liverpool ได้ในวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยเลยตอนนี้ทีมของเรานั้นมีขวัญกำลังใจที่ดีเราเชื่อว่าจะบุกมายิงประตูใส่ Liverpool ในบ้านของพวกเขาได้และผมก็หวังว่าคนที่ทำประตูได้ในเกมนัดนี้จะมีชื่อของมิคาเอล อันโตนิโอรวมอยู่ด้วยโดยฤดูกาลที่แล้วทีมของเรานั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายโมฮัมเหม็ด คูดูสที่เพิ่งย้ายมาใหม่นั้นก็ทำผลงานได้ดีในทันทีและเขาก็จะเป็นไม้เด็ดของเราในเกมนัดนี้และผมผลงานในช่วงออกสตาร์ทนั้นก็แสดงให้เห็นนะว่าทีมของเรานั้นเป็นทีมที่ดีและเราเองนั้นน่าจะได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจในเกมนัดนี้เหมือนกันนะ โดยทาง Liverpool นั้นมีสถิติไม่แพ้ใครในบ้านมาอย่างยาวนานนะฮะ มากถึง สิบสี่ นัดแล้วในตอนนี้ และฤดูกาลนี้เวสต์แฮมก็ยังเป็นทีมที่ไม่แพ้ใครง่ายๆ โดยเก็บได้เพียง เจ็ด แต้ม และก็อยู่อันดับที่ หก ของตารางคะแนน โดยเกมนัดล่าสุดทีมนั้นของเจเกนคอฟสามารถบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้ สามต่อสอง ถึงลอนดอนสเตเดียม และเกมนัดนี้หากมีผลการแพ้ชนะเกิดขึ้น ก็เชื่อได้เลยว่าจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งเสียสถิติไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้จากเกมนัดนี้อย่างแน่นอนครับ ผลงานออกสตาร์ท หก เกมแรกในพรีเมียร์ลีกชนะไป ห้า เกมรวด สะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวในเกมแรกทำให้ณตอนนี้ หงส์แดง Liverpool นั้นขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงที่ สิบหก แต้มยิงไป สิบห้า เสียไป ห้า ผลงานแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยแต่ว่าแฟนๆ Liverpool มีความสุขสุดๆนะฮะ มันมีความรู้สึกที่แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิง โดยฤดูกาลที่แล้วต่อให้โดนนำยังไงก็รุ้นไม่ขึ้น ไม่มีทีท่านะว่าจะกลับมาชนะได้เลย แต่กับฤดูกาลนี้เล่น เจ็ด เกมรวดทุกรายการ มีมากถึง สี่ เกมที่ถูกยิงไปก่อน แต่สุดท้ายก็กลับมาแซงชนะได้หมดเลยนะ ถ้าหากจะเจาะลึกไปในเกมนักเตะคนสำคัญที่เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ Liverpool ผลงานดีขนาดนี้ คนหนึ่งที่ถูกพูดถึงในขณะนี้คงจะหนีไม่พ้น โดมินิก โซบ็อกไลกองกลางสุดหล่อเบอร์แปดของทีมที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ฟอร์มการเล่นนั้นหล่อเหลาไม่แพ้กัน วันนี้ผมจะมาขอพูดถึงโซบ็อกนิดหน่อยนะฮะ เพราะผลงานของเขานั้นมันเข้าตา ช่างจ้าแสบตาซะเหลือเกิน โดยกลับเข้าสู่ part ปัจจุบันกันดีกว่าครับ Liverpool เล่นมาแล้ว เจ็ด เกมรวดทุกรายการ โซบ็อกไลนั้นลงสนามทุกเกม โดยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกนั้นเขาลงทุกเกม ทุกนาทีไม่เคยโดนเปลี่ยนตัวออกเลยสักเกม ผลงาน เจ็ด เกมที่รวมทุกรายการเขายิงไป หนึ่ง ประตู โดยเป็นการยิงในเกมที่เปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไป สามต่อศูนย์ เขาคนนี้เป็นคนยิงเบิกร่องให้กับทางทีม เป็นการยิงไกลสุดสวยจากแถวสอง ผ่านทำให้นึกถึงกองกลางเบอร์แปดในตำนานของทีมอย่างสตีเวนเจอราร์ดเสียจริงๆนะ โดยการนี้ถ้าหากเราดูเพียงแค่การมีส่วนร่วมกับประตู มันจะจะดูไม่ค่อยคุ้มค่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรที่เสียไปเลย แต่ถ้าหากว่าดูในเกมจริงแล้ว มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีก โซบ็อกไรนั้นมีพลังงานอย่างเหลือล้น ไม่มีหมดตลอด เก้าสิบ นาที มีเทคนิคทักษะที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่ได้ใช้มันอย่างพร่ำเพรื่อ จะใช้ก็ต่อเมื่อต้องใช้จริงๆ แถมมีทีเด็ดในลูกตั้งเตะกันอีกด้วย รวมถึงไปถึงการเป็นนักเตะมัลติฟังก์ชัน หรือว่านักเตะสารพัดประโยชน์ สามารถเล่นตำแหน่งแท็กติกหรือว่าที่เจเกนคอฟต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นกองกลางฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย หรือแม้กระทั่งกองกลางตัวรับตำแหน่งกองกลางหมายเลขหก เขาก็ถูกจับไปเล่นมาแล้วในเกมที่บุกไปแซงชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ โดยในครึ่งหลังครอปเองก็เปลี่ยนอเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์ออก และก็ถอยโซบ็อกสไลด์ลงไปเล่นเกมเล่นเล่นเกมแทนนะฮะ ตอนแรกก็เป็นกังวลว่าเขาจะทำได้ดีหรือไม่ เพราะเจ้าตัวนั้นไม่ได้เล่นแล้วก็ได้เด่นในเรื่องของเกมรับ แต่ถ้าผิดคาดครับโซบ็อกไลด์นั้นสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่โซบ็อกไลนั้นมอบให้กับทาง Liverpool นั้นอยากให้ลองนึกถึงภาพของจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมในร่างที่อัปเกรดขึ้นไปอีกนะอัปเกรดทั้งในเรื่องของเกมรุกและก็พลังงานบางอย่างเขาคนนี้คล้ายกับทางเฮนโดทั้งในเรื่องของการเล่นเกมรับกับเกมรุกเล่นได้หลากหลายตำแหน่งจะกองกลางฝั่งขวาฝั่งซ้ายหรือแม้กระทั่งกองกลางตัวรับแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือการมีส่วนร่วมกับเกมรุกแถมยังมีสปีดความเร็วที่ดีกว่าเฮนโดพอสมควรเพราะณตอนนี้โซบ็อกไลนั้นคือนักเตะที่วิ่งได้เร็วที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกเพราะมีการจับความเร็วได้จังจังหวะหนึ่งนะฮะในเกมที่พบกับทางวูฟจังหวะนั้นเขาสปรินต์และก็ถูกจับความเร็วไว้อยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเรื่องของเกมรุกที่ผมพูดถึงก็คือเขานั้นมักจะขึ้นไปมีส่วนร่วมกับเกมรุกหน้ากรอบเขตโทษบ่อยครั้งรวมไปถึงลูกยิงไกลที่ผมได้พูดถึงไปแล้วเขาสามารถยิงลูกบอลได้แรงและก็หนักหน่วงสองตัวอย่างนี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป สามต่อหนึ่ง โดยเป็นจังหวะที่ Liverpool แซงขึ้นนำเขาเลี้ยงบอลเข้าไปในบริเวณกรอบเขตโทษก่อนที่จะโยกหลอกนักเตะบอร์นมัธและสุดท้ายก็ทำฟาวล์จนกลายเป็นจุดโทษเรียกจุดโทษให้กับทีมได้นอกจากนี้ประตูต่อฝาโลงที่ทางเทโกโจต้ายิงก็ได้มาจากลูกยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษของโซบ็อกไลที่ยิงบอลพุ่งฉลับกองหลังจนผู้รักษาประตูเสียจังหวะและก็เซฟได้ไม่ดีพอจนบอลหลุดกระชอกออกมาตามหาโชต้าและก็ซ้ำเข้าไปจบเกมถึงโซบ็อกไลจะไม่สามารถยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้แต่เขาคนนี้มีส่วนร่วมกับทางทีมที่ทำให้ทีมเสียประตูทั้งสิ้นนะและสิ่งหนึ่งที่การันตีสุดยอดกองกลางกัปตันทีมชาติของฮังการีคนนี้ได้อย่างดีก็คือการได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเรียกได้ว่าค่าตัวก็ฉีกไปอีกสัญญานะฮะจากทางแอร์เบซิกมากถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรแล้วนั่นก็มีแววว่าจะคุ้มเหลือเกินเพราะตัวบ็อกไลท์นั้นเขาเป็นเหมือนห้องเครื่องศูนย์รวมพลังงานทั้งของทีมและก็แดนกลางและก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งกันนี้กันอีกด้วยเป็นกองกลางยุคใหม่เป็นกองกลางชุดที่สองของครอปหวังว่าหลังจากนี้ไปเขาจะยังสามารถรักษาผลงานระดับท็อปได้อย่างต่อเนื่องผมเชื่อได้เลยว่าถ้าหากเขายังคงทรงเส้นคงวาเรื่องฟอร์มการเล่นได้แบบนี้โซโบเนี่ยจะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดที่จะพาทีมประสบความสำเร็จในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวของไทย Liverpool ทีมอันดับที่สองในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังผ่านไป หก เกมมีทั้งหมด สิบหก แต้มถูกฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวนะว่าพร้อมจะปล่อยตัวติเอโกอัลคันตารากองกลางทีมชาติสเปนออกจากทางทีมเพื่อจะลดเพดานค่าเหนื่อยที่รองรับอยู่นะโดยเตียงติเอโก้รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์ซึ่งเป็นรองเพียงแค่ Mohamed Salah กับเฟอร์จิล ฟานไดค์เพียงสองทีมคนนี้เท่านั้นโดยที่ผ่านมาประสบการณ์ปัญหาบาดเจ็บนะฮะอยู่ตลอดที่บริเวณสะโพกซึ่งซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ลงสนามในพรีเมียร์ลีกด้วยการเป็นตัวจริงเพียงแค่ สิบสี่ เกมเท่านั้นแต่เมื่อที่ผ่านมาแทรบซอนสเปอร์ยอดทีมจากตุรกีสนใจจะคว้าตัวแข้งวัยสองปีรายนี้แต่สุดท้ายหงส์แดงก็ตอบปฏิเสธไปในครั้งนี้นั่นเองนะ ลือกันสะพัดเลยว่าดิเอโก้ อัลคันตาราจอมทัพชาวสเปนมีสิทธิ์ที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทางทีมหงส์แดง Liverpool ในช่วงเดือนมกราคมนี้เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยตามการรายงานจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ทางนี้ทางดิเอโก้มีสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยรับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ละอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ซึ่งเป็นรองเพียงแค่ Mohamed Salah กับเฟอร์จิล ฟานไดค์เพียงแค่สองคนนี้เท่านั้นในทีมทำให้ทีมหงส์แดงต้องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่โดยหวังให้ดิเอโก้ยอมลดค่าเหนื่อยลงซึ่งหากดาวเตะชาวสเปนไม่ยอมรับข้อเสนอก็มีสิทธิ์ที่ Liverpool จะเลือกขายเขาออกจากทางทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเลยเพื่อจะไม่ให้เสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัวในอีกหกเดือนข้างหน้าสำหรับทางดิเอโก้ที่ผ่านเข้ามามีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ตลอดโดยเฉพาะบริเวณสะโพกซึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ลงสนามในพรีเมียร์ลีกด้วยการเป็นตัวจริงเพียงแค่ สิบสี่ เกมเพียงแค่เท่านั้นและในซัมเมอร์ที่ผ่านมาทรับซอนสเปอร์ยอดทีมจากตุรกีสนคว้าตัวแข้งวัยสองปีรายนี้แต่สุดท้ายหงส์แดงได้ตอบปฏิเสธในรอบนั้นไปในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ